สวัสดีค่ะหมวยนะคะ จากเพจบ้านสวยราคาดีสงขลาหาดใหญ่โดยประการรัฐนะคะ จะเป็นไปได้ไหมคะว่าบ้านที่เรากำลังตามหาอยู่เนี่ยสามารถตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต สามารถแต่งเติมความฝันวัยเด็กของเราได้ หมวยขอแนะนำบ้านเดี่ยวหลังนี้เลยค่ะ
บางทีสิ่งที่เราต้องการที่สุดอาจจะไม่ใช่บ้านหลังเล็กในเมือง แต่คือบ้านหลังใหญ่ที่อยู่สบายในที่ที่ใจสงบ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ริมคลองวนหลังนี้ คือพื้นที่ที่ให้มากกว่าการอยู่อาศัย มีพื้นที่ใช้สอยครบทุกฟังก์ชัน และให้คุณสร้างความทรงจำได้ทั้งครอบครัว ด้วยที่ดินขนาดใหญ่มีพื้นที่ถึง 206 ตารางวาสำหรับสวน ครัวไทย โรงรถ หรือมุมพักผ่อนส่วนตัวของทุกคน ภายในบ้านกว้างขวางแบ่งสัดส่วนชัดเจน จะเป็นห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว ถูกออกแบบเพื่อการใช้ชีวิตจริงค่ะ แสงจากธรรมชาติส่องเข้าได้ตลอดทั้งวัน อยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านจริงๆค่ะ โดยให้ห้องนอนมาถึง 3 ห้องด้วยกันค่ะ มีห้องน้ำในตัว แบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนค่ะ และสิ่งที่ทำให้บ้านหลังนี้พิเศษกว่าใครก็คือวิวริมคลอง จะเช้าหรือเย็นก็ให้บรรยากาศผ่อนคลายเหมือนได้พักใจทุกวันค่ะ หากคุณกำลังมองหาบ้านหลังที่ใช่ ในทำเลที่เงียบสงบ บ้านหลังนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุดค่ะ เพราะบ้านจะไม่ใช่เพียงแค่บ้าน จะยังเป็นศูนย์รวมของครอบครัวด้วยค่ะ หากคุณเปิดใจให้โอกาสหมวย ได้ช่วยคุณดูแล คุณจะไม่ได้เพียงแค่บ้าน แต่คุณจะยังได้บริการดีๆ และมิตรภาพดีๆ จากหมวยไปด้วยค่ะ สนใจนัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ